ใส่พันจริงเลยเนาะ
อืม ใช่แบบนั่ง
นี่ครับพี่น้องเสือ เสือหอยใหม่เขาอ่ะ อืม อืม มันนะ อ่าสะเด็ดแม่หรือซื้อนะ นี่ครับโอ้โห มันมันมีแดงขึ้นนะพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
<laughs> มื้อนี้เสด็จแม่มาเข้ากล้องนำครับ <laughs> บ้านถ่ายคลิปให้เบิ่งเข้ากล้องให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า ทาง เอฟ ซี ทางกรุงเทพว่าแม่คือบ่เข้ากล้องจักเทื่อก็เลยจัดให้ครับมื้อนี้ครับ นี่ครับหลายๆอย่างเลยพี่น้องเสือ เนื้อ อ่าบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง นี่ครับแก้วเพียเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ครับแก้วเพียโอ้ยขนาดลมวีวีอยู่อั่นแมงวันกับแมงมีก็หลายหลายทุ่งนาพี่น้อง
อืม
เอา จัดเลย จุเลยคุณแม่ เต็มเต็ม
อืมแซ่บเวอร์
ผักก็มีหลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อนี่ ผักซี่ผักโหระพาครับนี่ นี่ครับหลายอย่างบักแตงครับ เอาจวด
จังชั่ว
ตับนี่เอาไงนี่ ช่วงภาษาเพิ่นอยู่บ่
อืม
<laughs>
<laughs>
มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆกันครับ จุ
แซ่บครับ
แต่ว่าจูใส่เพิ่นพี่น้องเบิ่งนี่
อืม
นี่พี่น้องมันมันเลยมันเสือดุก
ใจ ใจอ่อนแซ่บคัก
อืม อืมมาเลยพี่น้องเนาะแซ่บๆกันครับ
มาเด้อก่อนเด้อมาจุน้ำแม่เด้อ ก่อนแม่เอ้ยมาจุ น้ำแม่เด้อแซ่บเวอร์
อืม
<laughs> เลยแม่ก็เปิดเบิ่ง
พี่น้องมาเด้อเนื้อแดงๆใหม่ๆเลยครับ จุ อืม
คือว่าหั่นตับเบิ่งอะ
กินมื้อโลดครับ
อืมครับ
จงหยัง
อืม
<laughs> อืม เอา
อืม
จวดจวด ใส่ครับใส่ นี่ครับใส่น้อยๆนี่ครับ จุเสือหรือจุมันก็บ่รู้แล้ว
นี่เสือ
เนื้อเสือ อืมคักเลย อืม เสืออยู่
แซ่บ
ฝนก็สิมาแล้วพี่น้อง ฟ้าห้องบึ้มๆแล้ว
ฝนก็สิตก
อืม เพชรคลิปเดียวว่า
มืดครึ้มมาแล้ว ทั้งลมทั้งฝน มันคือแบบ
มาเด้อพี่น้องเด้อ ต้องขอโทษขออภัยคนบ่กินดิบเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ จุครับ อืม อืม
อืมแซ่บเวอร์จ้าแซ่บเวอร์
<laughs>
<laughs>
อืมพี่น้อง
อร่อยจับจับ
มันมันมันล่ะผมว่าเนี่ย
<laughs>
มันมันหรือมันเสือผมว่ามันสิเป็นมันหลายกว่า
เพื่อนหน่อยเก่ามากเหรอ <laughs> ได้ยินเสียงฝน
อ้าว จุจุพี่น้องจุมาเด้อ นี่ครับแซ่บๆลงกัน อืม แม่งมีมากเลยมันหลายมั้ง ลงหน้า อืม
ตับหวานอร่อยจับจับจ้า
ฮ่าฮ่า
<laughs>
อืมบ่ได้เอาคันเทน่ามาเที่ยวเนาะ
อืม
เอาไว้เนาะ
อืม
อืมเนาะ คันเทน่าคือมันหยังบ่ บ่ไหวดอก
มันเจอนะ จ้ะ
เขียวยำบ่ได้ดอก ครับมามามาพี่น้องมา แซ่บๆกัน อืม
ฝนก็สิตกฟ้าก็ฮ้อง
แซ่บบ่
ครับ
อืมมันใส่ท้องเสียไงวะ
อืม
โอเค <laughs>
<laughs> ลูกชายโซ่ท้องแม่แล้วพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ <laughs> ท้องเส้นนี้ค้าขายง่ายมือมากก็มาซื้อไว้
อืมอย่าบอกอย่าบอกกินกินกินเฮากินอย่างเดียว
อืม
นี่น้องมา
สองบาท
อือ จุจุพี่น้องจุ
อืม มึงหัวมันก็หอย <laughs> เออ ตลก
อืม คันบ่ล่มนี่คันบ่ล่มนี่เรียบร้อยเลยเฮานี่ตายแม่งมีกับ
อืม
<laughs>
มันมีก็แมงวัน
อืม เสือเลยเนาะแม่เนาะ
อืม
เป็นเสือดอกบ่มันมันเนาะ
อืม
อืมเนาะ
เออ
ยำกรุบๆอยู่
อืม
มาครับมา จวดจวด อืม อืมบอกพี่น้องมากินน้ำเหรอ
อืม
เปิ้นพี่น้องมากินเนาะ จุ
มาแม่
นี่แม่นี่แม่ในกล่องนะ
หืม
<laughs> ในกล่องนะ
พี่น้องมากินจุเด้อ
เออ
แซ่บคัก
อืม
โอ้ย อร่อยจับจับ
อืม
แซ่บอีหลี ฮะ
อืม
อืม ก่อนเอ้ยแม่เอ้ยมากินนะแม่เด้อลูกเด้อ
อืม
<laughs> แม่ก่อนอร่อยจับจับ
อืมอร่อยจ้าบจ้าบผมนะ สูตรยาเถาเลยครับ
<laughs>
อร่อยจ้าบจ้าบในสูตรยาเถาเลย อืม
อิ่มเลยบังอ่ะ
เรื่องอะไรวะ
อืม
นิ่มแล้วครับ บอกพี่บอกน้อง
อืม อืม ครับอิ่ม
สวัสดีแม่ว่าอิ่มแล้วพี่น้อง ครับผม
อืม
แล้วคลิปนี้ก็โดนๆเทียกินเนาะ จุครับ แซ่บคือเก่า
มาแล้ว <laughs> ชีวิตหอบพี่อลิมาแล้ว
ครับผมพี่น้องครับคลิปนี้ก็ คันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเนาะ สำหรับ
สวัสดีค่ะ
ก็อืมก็ขอ ขออภัยคนที่บ่กินดิบเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับผมครับ
จ้า <laughs>